นักมวยจากประเทศตุรกีเอเดมดินเซอร์ตัวแทนจากเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์ครับรายนี้ครับยอดชาย K1 วมวยไทยชคกันเต็ที่ชกตามกีกามีน้ำใจในกีฬาทำตัดสินของกรรมการให้ถึงที่สุดคอจะคู่โชคดีข้อมมุมติดตามครับคู่ที่สองครับ่าครับต้องขยับเข้าหาครับยอดชาย ชื่อเขาชื่อยอดชายครับจะเป็นยอดชายได้หรือเปล่ายอดชาย28โอ้โห,หจะกระโดดเตะครับ<ป>เข้าไปแล้วจิ้มขวา<ป>ใจสู้จริงๆครับยอดชายอโดนเบียนแถวห้อยขวางนี่เองครับจิตติยิมนี่น่าจะเป็นยิมแรกๆของประเทศไทยนะครับที่เปิดรับชาวต่างชาติครับ นี่นะครับผลผลิตของเขาเลยครับสร้างตมโยยที่แข็งแกร่งโอ้หกซ้ายน่ากลัวครับหนาตาหลอด้วยครับแล้วดูตุรกีต่อยมวยนะครับเอาไปครับโอ้โหขซ้ายครับชื่อเขาชื่อยอดชายจะตกเวทีอยู่แล้วครับอ้าวกลิ้งกลับเข้ามาว่ายังไงก็ต้องโดนนับ8ครับโอ้หน้ากลัวแทนเลยครับเอเดมิเซอร์ขยับเข้าไปทีมนำไปก่อนครับ ขวาเกลไว้น่นครับอ่าครับไล่คำแล้วงัดงัดงัดโอ้โหปลร๊อตีลังกาครับเรียบร้อยครับแม่โอ้โหหนักจริงเลครับแม่ดูครับเล่นละครหนังอินเดียทางช่อง8สบายสบายเลยครับหน้าตาลอยต่างหากครับเออเดมดินเซอร์จินตตยิมนี่ครับสภาพของยอดชายเควันเไทยยิมครับโอ้โหโดนไปจังจริงๆครับตั้งแต่นับแรกเลยครับ อัปคัดแล้วก็มาโดนนับที่2อนี่หลับไปเลยครับนี่ครับโค้งคำนับอีกทีครับดูภาพช้าๆชัดๆครับโอ้โหสามหมัดนี้จัดไปเลยครับไม่ใช่สามหมัดสะบัดไหม้นะครับดูครับสามหมัดที่เข้ากระโดงคางครับงัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วก็ตบด้วยขวาครับงัดงัดงัด ตบด้วยขวาครับงัดอีกทีครับโอ้เพื่อความชัวร์ครับหนึ่งสาสี่โอ้โหสามหมัดนี้จัดไปเลยครับไม่ใช่สามหมัดสะบัดไหม้นะครับดูครับสามหมัดที่เข้ากระโดงคางครับงัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วก็ตบด้วยขวาครับงัดงัดงัด,งดตบด้วยขวาครับ งัดอีกทีครับโอ้เพื่อความชัวร์ครับหนึ่งสองสามสี่และผู้ชนะครับเอ,อเดมดิเซอร์จากตุรกีน็อกยอดชายเควันมวยไทยยิมในยกแรก